เดียวกันในพื้นที่ภาคเหนือนะคะสถานการณ์ฝุ่นควันดูแล้วยังน่าห่วงค่ะไฟป่าลุกลามหลายพื้นที่ซ้ำเติมฝุ่น PM สองจุดห้า เกินมาตรฐานโดยเฉพาะที่แม่ฮ่องสอนค่ะก็มีอุปสรรคในเรื่องของการดับไฟและการติดต่อสื่อสารค่ะ เจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆในจังหวัดแม่ฮ่องสอนระดมกำลังดับไฟป่าที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่รวมไปถึงเขตอุทยานแห่งชาติต่างๆส่งผลให้ค่าฝุ่น PM สองจุดห้า ของแม่ฮ่องสอนพุ่งสูงขึ้นเป็นอันดับต้นๆของประเทศโดยเฉพาะที่อำเภอปายค่าฝุ่น PM สองจุดห้า เฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวัดได้สูงถึง สี่ร้อยยี่สิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับศูนย์ปภเขตสิบและกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนำรถบรรทุกน้ำฉีดพ่นละอองน้ำณหน้าที่ว่าการอำเภอปายหวังจะลดผลกระทบด้านสุขภาพอนามัยของประชาชนและนักท่องเที่ยวค่ะ ขณะที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ สิบหก สาขาแม่สะเรียงส่งกำลังเจ้าหน้าที่ทีมพญาเสือออกประชาสัมพันธ์แบบเคาะประตูบ้านประชาชนไปขอความร่วมมือแก้ปัญหาไฟป่าในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติสารวินและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสารวินจุดนี้เป็นพื้นที่ภูเขาสลับซับซ้อนไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ติดต่อได้ผ่านวิทยุสื่อสารได้เพียงทางเดียวค่ะ ที่เชียงใหม่ค่าฝุ่นควันยังเกินมาตรฐานต่อเนื่องเกษตรกรในอำเภอเสมิงก็บอกว่าฝุ่นควันในพื้นที่ตอนนี้ค่อนข้างหนักนะคะสาเหตุส่วนหนึ่งเกิดมาจากการลักลอบเผาปรับหน้าดินทางการเกษตรนั่นเองค่ะ